สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ความนิยมของ Rockstar ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพลง Rockstar ทาง Spotify ก็ยังคงติดอันดับยังคงเป็นไวรัลจนถึงตอนนี้ และติดชาร์ตในหลาย ๆ ประเทศระดับ global Spotify ยังติดในลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ก็หลายวันแล้ว เพลง Rockstar ก็ยังคงติดอันดับทั่วโลกในลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด และเรามาพูดถึงประเทศอื่น ๆ ที่เพลง Rockstar ยังคงติดอันดับ อินโดนีเซียยังติดอันดับที่ สิบเก้า สหรัฐอเมริกาติดชาติอยู่ที่ลำดับที่ สิบหก อังกฤษติดอยู่ที่อันดับที่ สามสิบสาม ญี่ปุ่นติดอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า เซาท์แอฟริกาติดอยู่ที่ลำดับที่ สามสิบสาม ซาอุดิอาระเบียลำดับที่ หก อาร์เจนตินาลำดับที่ สิบหก ออสเตรเลียลำดับที่ สิบเก้า บราซิลลำดับที่ สิบ ฟิลิปปินส์ลำดับที่ สิบแปด ฮ่องกงลำดับที่ เก้า อินเดียลำดับที่ ยี่สิบสอง อิตาลีลำดับที่ ยี่สิบสอง เยอรมนีลำดับที่ สิบเอ็ด มาเลเซียลำดับที่ สิบเอ็ด ฝรั่งเศสลำดับที่ สามสิบหก สิงคโปร์ระดับที่ ยี่สิบเอ็ด ไต้หวันลำดับที่ สิบสาม ประเทศไทยเราอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสอง ตุรกีลำดับที่ สิบเอ็ด สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลำดับที่ ยี่สิบสอง เวียดนามลำดับที่ ยี่สิบหก เนเธอร์แลนด์ลำดับที่ สี่สิบหก เบลารุสลำดับที่ ยี่สิบห้า เบลเยียมลำดับที่ ยี่สิบห้า โบลิเวียลำดับที่ สิบสอง บัลแกเรียลำดับที่ สิบเอ็ด ชิลีลำดับที่ สิบห้า เดนมาร์กลำดับที่ ยี่สิบสาม เอกวาดอร์ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เอสโตเนียลำดับที่ สามสิบเก้า ฟินแลนด์ลำดับที่ สามสิบเอ็ด กัวเตมาลาลำดับที่ ยี่สิบ ฮอนดูรัสลำดับที่ เจ็ด ฮังการีลำดับที่ ยี่สิบสี่ ไอร์แลนด์ลำดับที่ ยี่สิบเก้า แคนาดาลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด คาซัคสถานลำดับที่ ยี่สิบสาม โคลัมเบียลำดับที่ สามสิบสาม คอสตาริกาลำดับที่ สิบสี่ ลัตเวียลำดับที่ สิบสาม ลิทัวเนียลำดับที่ สิบเจ็ด ลักเซมเบิร์กลำดับที่ ยี่สิบสี่ โมร็อกโกลำดับที่ สิบแปด เม็กซิโกลำดับที่ สิบสอง อียิปต์ลำดับที่ ยี่สิบห้า นิการากัวลำดับที่ แปด นอร์เวย์ลำดับที่ สี่สิบสาม ปากีสถานลำดับที่ สามสิบสอง ปานามาลำดับที่ สิบสาม ปารากวัยลำดับที่ ห้า เปรูลำดับที่ สิบเจ็ด โปแลนด์ลำดับที่ ยี่สิบ โปรตุเกสลำดับที่ สิบเก้า สาธารณรัฐเช็กลำดับที่ ยี่สิบห้า โรมาเนียลำดับที่ สามสิบหก นิวซีแลนด์ลำดับที่ สิบหก ไซปรัสลำดับที่ สิบห้า สโลวาเกียลำดับที่ ยี่สิบสี่ สเปนลำดับที่ ยี่สิบแปด สวีเดนลำดับที่ สามสิบสี่ สวิตเซอร์แลนด์ลำดับที่ สี่สิบห้า ยูเครนลำดับที่ สามสิบเอ็ด อุรุกวัยลำดับที่ สิบเก้า เวเนซุเอลาลำดับที่ สิบสาม กรีซลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด และยังมีอีกหลายประเทศที่แอดยังไม่เอ่ยชื่อ นี่คือผลงานล่าสุดของลิซ่ามันคือระดับโลก เป็นเพลงระดับ global ที่ตอนนี้ยังติดอันดับ Spotify ทั่วโลก มันเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่มีเด็กไทยคนหนึ่งดังระดับโลกขนาดนี้ เราคนไทยก็ควรสนับสนุนคนไทยด้วยกัน ให้เหมือนลูกหลานเราคนหนึ่ง คนทั่วโลกยังสนับสนุนลิซ่าแล้วเราเป็นคนไทยต้องไม่แพ้ชาติใดในโลก
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ